กิจกรรมโรงเรียนผู้สูงอายุก็จะคล้ายๆนะครับกับกิจกรรมที่เราทำวันนี้แหละ แต่ก็จะมีเนื้อหาสาระนะครับในเรื่องของความรู้เข้ามาเกี่ยวข้องให้มากขึ้นนะครับเพื่อเราจะได้ทันยุคทันสมัย นะครับต่อไป นะครับเราเองก็จะมีความหลากหลายในกิจ นะครับนอกจาก สนุกสนานก็จะมีเรื่องความรู้นะครับสันทนาการต่างๆนะครับโรงเรียนนี้นะครับก็จะเปิดในเดือนตุลาคม นะครับปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับกำหนดการในการเรียนก็คือเดือนละครั้ง นะครับเดือนละครั้งนะครับเราอาจจะมีการแต่งตัวที่มัน ย้อนยุค นะครับในการมาเรียนหนังสือนะครับก็ นโยบายก็คือนะครับ ไร้สาระแต่มีความรู้นะครับก็ประมาณนั้นนะครับก็เรียนเชิญทุกท่านนะครับ ในการรับสมัครนะครับไม่ใช่เฉพาะคนในเทศบาลบางกระทุ่ม นะครับคนในอำเภอบางกระทุ่มสมัครได้ นะครับถ้าท่านพร้อมที่จะเรียนเราก็พร้อมที่จะนำเสนอนะครับก็เมื่อเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเพื่อไม่ให้การขัดจังหวะในการสนุกนะครับก็ถือว่าตะกี้นี้เป็นการพักเหนื่อยไปครั้งหนึ่งนะครับก็เริ่มกันใหม่ขอบคุณครับ